สวัสดีครับ วันนี้ Santa Family Channel ของเรา พาแฟนๆ มาดู ปลาคราฟกันนะครับ วันนี้พ่อแก่นจะมาซื้อปลาคราฟ เพราะว่าปลาคราฟที่บ้านตัวสีขาว มันตายซื้อไปแทนใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไทนะครับ เป็นตลาดปลาคราฟ เราจะเลือกเอา ปลาคราฟตัวเมียสีขาว ต้าปลาคราฟตัวเมียสีขาว
ผมไม่รู้นะว่า
นี่ไงปลาคราฟ ไม่มีสีขาวเลย มีไหมลูก ร้านนี้ไม่มีนะครับ
ต้องขาว ขาวขาวขาวโพลนเลย
ขาวทั้งตัวเลยลูก นี่ปลาสวาย อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นร้านนี้ไม่มี 150 บาทนะครับ เนี่ยสีขาวแบบนี้ถ้าแต่นี้มันเล็กไปมันดูเพศไม่ได้ ตัวละ25 บาท เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี ขาย พวก อาหารปลา เครื่องอะไรนะที่กรองน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับ แถวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วย่านนี้ นี่เป็นอีกร้านหนึ่ง ปลาคราฟปลาคราฟสีขาว นี่ไงต้า อะไร นี่สีขาวปะ ไม่ใช่สีทอง แค่ตัวเนี้ย ดูตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ โอ้นี่บ่อนี้เยอะเลย เดี๋ยวต้องเลือกเอาตัวไหนเป็นตัวเมีย ในร้านนี้แหละ อ่ะ ดู โอเค นี่ครับสีขาว เดี๋ยวเราจะมาดูเลือกกันนะครับว่า พ่อแก่นจะมีปลาให้เลือกอะไร เอาสีขาวนะครับ สีขาวสีขาว นี่สีขาวว่ะกะโอ้นี่ไม่ขาว ไม่มีสีขาวเลย นี่สีขาว นี่ก็ไม่ขาว นี่สีเหลือง เออ ผมยังไม่มีสีขาวครับ นี่ไง
มีสีขาวไหมครับ
มีตัวสีขาวไหมพี่
แบบไหนคะ
ขาวแบบขาวทั้งตัวเลยอะครับ จ้า มันมีแต่ขอบเหลืองๆอะ ครับ อยากได้ตัวเมีย
ตัวเมียไม่รู้หรอก
ครับครับ
เอาหางสั้นใช่ไหม
ครับ มันเหมือนจะออกทองทองหมดเลย
น้ำมันเหลือง
ทีเดียวค่อยมาใหม่ก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่ครับ ตกลงยังไม่มีสีขาวให้ดูเลยนะครับผม สีขาวสีขาว ข้างในมีปลาคราฟไหมครับ
ไม่มีจ้ะแต่ก่อนหน้า
ท่าทางจะไม่ได้ หาไม่ได้นะครับ ซื้อในเว็บ เขาดูแล้วมันประมาณ 1,000อ่ะก็เลยคิดว่ามันแพง นี่ปลาคราฟตัวละ10 บาทนะครับ สีขาวเยอะแยะเลยแต่ตัว นี่ไงต้า ตัวละ100ปลาคราฟหางยาว นี่ ตัวไหนสีขาววะ
บอกให้รู้สีขาวเยอะใช่ไหม
มันหางยาว กับหางสั้นต้องเอาแบบหางสั้น ทีนี้ก็มันก็ออกทองทอง แล้วนี่ไงมีตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย หมดละ นี่ครับเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราตักดูกันนะครับว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าตักตัวนี้สิลูก ตักยังไงอ่ะ
ก็ให้มันก็ตัด
นี่ไง อ๋อมันก็เป็นดอกทองทองว่ะ ไม่มีขาวล้วนเลย ร้านนี้ก็ไม่มีนะครับ เอามา
เดินต่อ
ร้านนี้ดูบ้างนะครับผม
เง่งเง่งเง่งมาเลยนะ เง่งเง่งเง่ง
ตัวนั้นไปสวยมากมันกระโดดตาย
ฮีโร่เพียบเลยฮีโร่
ฮะ
ฮีโร่มีทุกบ่อเลยอ่ะ ฮีโร่ โอกาตะไม่มี มีแต่ฮีโร่กาตะไทย
โอ้ร้านนี้ท่าทางจะมี สีขาวล้วน มีสีขาวล้วนไหมครับ
เอาตัวแค่ไหนดี ขาวล้วน
ขาวล้วนอยากได้เป็นอันนี้บอร์ดตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่500ตัวเล็กเอา200
เลือกตัวเมียให้หน่อยเดี๋ยวพี่
สีขาวตัวเล็กเหรอตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวเมียครับ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
เลือกให้หน่อยครับ
นี่ขาวจั๊ว
โอ้โห อันนี้500เหรอครับพี่
ครับ ขาวจั๊วเลย ตัวเมียด้วย ไหนอ่ะนี่สีอะไร
นี่ไม่ขาวไอเจฮีโร่เนี่ย
สีอะไร เอ้ยนี่ใหญ่กว่าขาวกว่า
ตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะพี่
ตัวเมียครับตัวเมีย
สีขาวล้วนเลยนะ
สวยเลย
โอ้สมาชิกใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวต้องดู หินมัน มันจะออกนูนๆหน่อยใช่ไหมฮะ เครื่องเทศมัน
โอ้ ฮีโร่ไหม
ฮีโร่ทั้งนั้นเลย เอาตะกร้าไปไป
ตอนนี้กำลังหาสมาชิกใหม่อยู่นะครับ เอ๊ะบอร์ดนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวใหญ่1,200ตัวเล็ก800
มันมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ตัวนี้คือตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูจิ๋มมันก่อน นี่ครับสองตัวนี้ สีสวยน่าทานเลย ไม่แน่ใจ นี่ครับผมสรุป เราก็ได้ สมาชิกใหม่ของบ้านแล้วนะครับ เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะพี่สีขาวโกก้อนเหรอ
โกก้อน สีขาวสีเดี่ยวเดี่ยวนะเรียกโกก้อน
อ๋อ คิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่ามีไข่ด้วย ในราคา 1,000 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาแพ็คเลยครับ ครับผม เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวาร์ปไปปล่อยที่ บ่อของเรานะครับผม โอเคครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เราก็ปล่อยไปเลยครับ
มันปลอดภัยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราต้องปรับน้ำให้เข้ากันก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเราก็วางไว้ตรงน้ำก่อน ให้มันปรับสภาพก่อน แล้วค่อยแกะถุงนะครับ ถามว่าต้องกักอะไรไหม ไม่ต้อง <laughs> เอ้า พอมาถึงทำไมมันตัวเล็กจังอ่ะ
เอา
แปลว่าที่บ่อเรานี่ตัวใหญ่มากแล้วเนี่ย
อาจจะเพราะแสงอะไรนะเพราะแสงไฟอะไรเงี้ย
แสงไฟเหรอ เออ แล้วมันไม่ขาวด้วยอ่ะ มันเป็นออกเหลืองๆอ่ะ นี่นะครับผม สมาชิกใหม่ ทำไมที่ร้านมันดูตัวใหญ่ใหญ่ พอมาที่บ้านแล้วตัวเล็กนิดเดียว เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้สักพักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะมัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่ม แกะถุง นี่ครับผม หลังจากที่ปล่อยไปแล้ว สีขาวนะครับ ก็รู้สึกกลมกลืนไปทันที นี่ครับ ก็เดี๋ยวให้มันปรับสภาพของมันไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาเกลือลงอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ เราด้วยนะครับ Santa Family Channel ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ